โอเค เอิงเอิงเอิงเจิงเอิงเอิงเจิงเอ้ยเฮลเอาเฮลเฮลโอเค มาวันนี้ชุมชนบ้านแหลม โลโก้บ้านแหลมโอเคบ้านแหลมขอต้อนรับคณะทุกท่านที่แวะมาที่นี่ บ้านแหลมเป็นวิสาหกิจชุมชนด้านการท่องเที่ยวขอบคุณที่เลี้ยวมาแวะบ้านฉันเฮลเอาเฮลเฮลบ้านฉันเป็นชาวนาลงแขกกันมาตั้งแต่โบราณ จำได้นะใครช่วยเกี่ยวอีกสักประเดี๋ยวก็มาช่วยฉันเฮล ไม่ต้องจ้างด้วยเงินด้วยทองตอบแทนพี่น้องไปด้วยอาหารเฮล เอาเฮลเฮลชูชีต้มยำแกงไก่แกงหมูน้ำพริกปลาทูแตงกวาแตงร้านเฮลเอาเฮลเฮลน้ำเปล่าน้ำเย็นเป็นธรรมชาติอีกอย่างไม่ขาดก็คือของหวานเฮลเอาเฮลเฮลหรือจะเรียงร้อยถักทอจากสารก็เป็นโอท็อปนววิถีชุมชนบ้านแหลมเฮล
อ่าเฮลเฮล
ฉันร้องมาอย่างไรก็ไม่ครบเอ้า ฉันขอเชิญพบกับชาวชนเอ่ยเอิงเอ่ยเอิงเอ่ยเอาฉันร้องมายังไงก็ไม่ครบเอ้า ฉันขอเชิญพบกับชาวชุมชนเอ่ย